สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณาดรมาน อยู่หมู่สาม ตำบลสิงโตทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นตัวแทนภาคกลาง อสม สาขาเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อ วันนี้ดิฉันมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอตามมาเลยค่ะ มาดูกันเลย การทำนวัตกรรมทุ่นสามอย่างประกอบด้วย ขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว แล้วก็มีเศษผ้าหรือถุงผ้าที่เหลือใช้นำมาเย็บเป็นถุงแกง มียางยืดสำหรับปิดปากขวด มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์การทำและวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กรรไกรกับผ้าตัดผ้าค่ะ ขั้นตอนที่สอง เข็มกับด้ายเย็บผ้าค่ะ ขั้นตอนที่สาม ยางยืดใส่ยางค่ะ ขั้นตอนที่สี่ กรรไกรกับขวดพลาสติกตัดขวดค่ะ ขั้นตอนที่ห้า นำผ้าที่เย็บแล้วสวมเข้ากับขวด และใส่ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ มาทดลองเลยค่ะ ลอยใช้ได้ค่ะ ข้อดีของนวัตกรรมทุ่นสามอย่าง หนึ่ง ลดเงิน ลดงบประมาณในการจัดซื้อทรายอะเบท ลดงบประมาณในการออกควบคุมโรคไข้เลือดออก สอง ทุ่นเวลา ลดการซ้ำซ้อนในการใส่ทรายอะเบท เมื่อเปิดภาชนะพบทุ่น ก็เพียงดูว่ามีลูกน้ำยุงลายอยู่หรือไม่ สาม ทุ่นคน ลดกำลังคนในการควบคุมโรค นวัตกรรมชิ้นนี้ใช้สะดวก สามารถทำใช้เองได้ในครัวเรือน ราคาถูก ชิ้นหนึ่งตกประมาณ หนึ่งบาทห้าสิบ และไม่ทำให้ทรายอะเบทลงไปนอนก้นภาชนะ และไม่อุดตันท่อระบายน้ำในห้องน้ำ ประชาชนยินดีให้ใส่ทรายอะเบทค่ะ แบบสำรวจลูกน้ำยุงลาย แบบนี้เรียกว่าสามสหายทำลายลูกน้ำค่ะ เวลาไปสำรวจลูกน้ำยุงลายในชุมชนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง เจ้าของบ้าน สอง ผู้นำชุมชน สาม อสมหรือเจ้าหน้าที่ หรือสาธารณสุข เมื่อสำรวจเสร็จแล้วเราจะให้ทั้งสามคนเซ็นรับรองในแบบสำรวจ เพื่อให้ครอบครัวและชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ